กราบสวัสดีครับ Hippo Rider มาช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะครับ อย่างว่า covid สิบเก้า เนาะ ก็ไม่ค่อยได้ออกปั่นมีทริปวันเสาร์นี้ก็ยกเลิกไปนะครับเป็นทริปขึ้นเขา เราก็เลย มาปั่นวอร์มขากันครับวันนี้ ปั่นสไตล์ชิลเนาะ เรื่อยๆเป็นเสื้อทีมนะครับ เสื้อทีมที่จะปั่น งานบุญว่างั้นครับ ก็วันนี้มาทั้งหมดสี่คันครับ หรือจะเรียกเป็นลำดิอ่าโอเค รู้เรื่องครับ ก็ที่เห็นนั่นก็เป็นใส่เป็นเสื้อทีมครับ ก็อย่างว่าครับช่วงนี้ covid สิบเก้า ด้วย ไม่ค่อยได้ออกปั่นกัน เบื่อๆจริงๆผมก็เพิ่งจะ หายป่วยจากโรคประจำตัวด้วยครับ ก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนานเนาะ ก็เลยจะมา ปั่นวอร์มขากันเล่นๆครับ กับชาวแก๊งครับวันนี้ โอ้ถ้าเขาปั่นเร็วผมก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเจ็บขาเนาะ เกี่ยวกับโรคประจำตัว เห็นไหมครับไปแล้ว เขายิงกันป้องป้างเลย โอ้ ก็มีภูเขาสามคันครับ หมอบหนึ่งคัน แต่ก็ปั่นเหมือนรีบครับ สามเอ็ดเออสามสอง ตั้งใจมาลากหมอบครับคันข้างหน้าครับ ครูแซก แกตั้งใจมาลากหมอบนะครับวันนี้ ผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ย แต่ ถ้าไม่หลุดก็น่าจะปั่นสบายกว่านี้ครับ พยายามจะไม่หลุดครับ สามสอง สามสิบครับ หลังจากที่สถานการณ์โควิดร้ายแรงขึ้นนะครับก็ไม่ค่อยได้รวมตัวกัน ก็มีพ่ออีกคันนะครับอยู่ข้างหลังเนาะ ก็เพิ่งได้เจอกันครับ ไม่ค่อยช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้รวมตัวกัน โอ้แหม รถน้อยวิ่งร้อยแปด ปัง <laughs> ปุ้งก็ได้ สวัสดีครับ หลุดยาวครับจังหวะนี้ หลุดยาวๆ <laughs> แลนมาเบื้องรถเลยวะ ว้าน้ำไหม
ลงไปเมตรกว่า เขาจะขุด ไม่ได้บอกหลายวันแล้ว
พ่อดีครับ เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
สบายดีครับสบายดีครับ
ไม่ได้พ่อกันโดนครับสถานการณ์โควิด
ไม่ได้พ่อนะ
หลังจากที่ทริปวันเสาร์ล่มครับ ความขาชิวๆครับวันนี้ก็ไม่ชิวเท่าไหร่ครับสามสิบบวกอะ <laughs>
บีกระจายเลยเนี่ย เจวี
โอ้ยไม่ต้องดูโซนแล้ว
ไม่ได้วอร์มด้วยไง แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ปั่นด้วยหัวใจเลย ร้อยสองครับตอนนี้
เอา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 
แต่ว่าตามันบิดออกมา
ตอนนี้หัวใจอยู่ที่ร้อยสองครับ ปั่นเหมือนรีบอีกแล้ว เพิ่มภูมิเพิ่มภูมิคุ้มกันครับ ช่วงนี้ สถานการณ์โควิดก็ยังร้ายแรงอยู่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นวิ่งกระโดดเชือกตีแบด ออกกำลังกายในร่มตีปิงปองกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อ เพิ่มภูมิคุ้มกันของตัวเองนะครับ เอาพ่อเนี่ย